สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหน่งนำเที่ยวนะครับ วันนี้ก็เช้าวันที่ 15 ธันวาคม 2566 นะครับ เวลาก็ 7 โมงเช้านะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สะพานข้ามแม่น้ำแควจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เช้าวันนี้อากาศค่อนข้างจะเย็นสบายดีนะครับ นักท่องเที่ยวก็เริ่มมากันนะครับ ช่วงนี้เขามีงานกาชาดนะครับ แต่ผมจำไม่ได้ว่ามีวันไหนยังไงมั่งนะครับ แต่ว่าก็ยังจัดงานกันอยู่นะครับ วันนี้วันที่ 15 ยังมีงานอยู่นะครับ มี จัดงานอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศตรงสะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูตารางของ การจัดงานกาชาดด้วยนะครับ ว่าถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ บรรยากาศเช้าๆครับ นักท่องเที่ยวก็เริ่มมากันนะครับ 7 โมงเช้านักท่องเที่ยวเริ่มมากันแล้ว บรรยากาศ ก็ประมาณนี้นะครับ อากาศค่อนข้างจะเย็นสบายนะครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้น บรรยากาศฝั่งนี้เป็น เจ้าแม่กวนอิมนะครับ รถไฟมาแล้วนะครับ บรรยากาศข้างทางก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูป ที่รถไฟมานะครับ รถไฟกำลัง เคลื่อนที่มาแล้วนะครับ บรรยากาศลานจัดงานอยู่ฝั่งโน้นนะครับ มีทั้งสองฝั่งนะครับลานจัดงาน ลานจัดกิจกรรม ทำไว้ค่อนข้างจะดีนะครับ ไปแล้วนะครับ สำหรับรถไฟ สะพานข้ามแม่น้ำแควก็เป็นไฮไลท์ของเมืองกาญนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ อีกแห่งหนึ่งที่นักท่องเที่ยวชอบมาเที่ยวกันนะครับ ถ้ามาเที่ยวที่ กาญจนบุรีนะครับ บรรยากาศนะครับ ริมแม่น้ำแควนะครับ ก็มีสวนอาหารนะครับ ประมาณนี้นะครับ กลางคืนบรรยากาศน่าจะดีนะครับ ศาลเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ก็องค์ใหญ่เหมือนกัน บรรยากาศอีกฝั่งหนึ่งนะครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับ ตอน7 โมงเช้า ฝั่งนี้ก็เป็นโรงแรมนะครับ เป็นร้านอาหารนะครับ มีการจัดงานริมแม่น้ำนะครับ ก็จัดเก้าอี้ไว้ให้ นักท่องเที่ยวนะครับ มาดูช่วงจัดงานนะครับ เวทีทำค่อนข้างจะดีนะครับ นักท่องเที่ยวก็มีมานะครับเช้าๆ พระอาทิตย์เริ่มขึ้นนะครับ บรรยากาศตอน7 โมงเช้านะครับ อากาศตอนเช้าๆค่อนข้างจะเย็นสบายนะครับ แต่กลางวันก็น่าจะร้อนนะครับ เพราะว่าแดดค่อนข้างจะแรง แต่เช้าๆอากาศเย็นสบายดีมากนะครับ ตรงสะพานข้ามแม่น้ำแควนี้ ถ้ามาถ่ายตอนกลางคืนก็น่าจะสวยไปอีกแบบนะครับ บรรยากาศ ของการถ่ายรูปน่าจะสวยไปอีกแบบนะ อันนี้เป็นเก้าอี้ให้นักท่องเที่ยวนั่ง ชมนะครับ บรรยากาศ งานกาชาดนะครับ เวทีจะอยู่ข้างล่างนะครับ เวทีจะอยู่ข้างล่างนะครับ ของการจัดงานนะครับ ค่อนข้างจะดีนะครับ เวทีอยู่ข้างล่าง จัดเก้าอี้เป็นระเบียบเรียบร้อยดีมากนะครับ สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ งานก็จัดถึงวันที่17 ธันวานะครับ เริ่มวันที่ 18ปิดสะพานตั้งแต่ 6:30 ถึง 4 ทุ่มครึ่งนะครับ เพื่อจัดงานนะครับ สรุปแล้วงานมีวันที่ 8 ถึง 17 ธันวาคมนะครับ บรรยากาศกลางคืนก็น่าจะ สวยงามนะครับ อันนี้คือชื่องานนะครับ งานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแคว ประจำปี 2556 ประจำปี 2566 นะครับ และงานกาชาดจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ วันศุกร์ที่ 15 มี 2 รอบนะครับ ที่ ตอนทุ่มถึงทุ่ม 40 นะครับ แล้วก็ 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มนะครับ ใครจะมาชมก็มาชมได้นะครับ งานจัดถึงวันอาทิตย์นะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับตอนเช้า